โอ้โห สวัสดีครับพบกับ Zerzis นะ วันนี้มาอัปเดตนะครับ หลังจากอัปเดตเข้ามานะ เกาะโวคาโนยังเป็นที่ต้องการการฟาร์มเงินหรือไม่นะ ไปดูกันเลยครับ เนื่องจากอัปเดตใหม่เข้ามาเนี่ย อัปเดตเกี่ยวกับนี่เมกาโลดอนนี่นะฮะ นี่ครับอัปเดตครับ มีเบ็ดเมกาโลดอนนะ แล้วก็มีปลา mythic หนึ่งตัวนะ อ่า แล้วก็มีอีกห้า item นะครับที่เพิ่มเข้ามานะฮะ เบ็ดเมกาโลดอนจะได้จากการที่เราไปตกเมกาโลดอนนะ แบบไม่ต้อง trade นะ ถ้าใคร trade มาแล้วก็ไปแลกนี่ไม่ได้นะครับ มันจะไม่ได้เบ็ดนี้นะครับ เป็น skin ฟรีนั่นเองนะครับ ใครตกปลาเมกาโลดอนได้ก็เอามาแลกนะครับ เออ เมกาโลดอนลาวา เออ เพิ่มเข้ามานะฮะ ทำให้ map โคนะโวคาโนเนี่ยมีปลาเพิ่มเข้ามาอีกสองตัวนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาที่เพิ่มเข้ามาก็นี่ฮะ ตัวนี้ อาโรวาน่านะฮะ กับตัวนี้นะฮะ แมกมาชาร์กนะ แมกมาชาร์ก นี่ ซึ่งผมได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวแบบไหน เดี๋ยวจะออกไปก่อนแล้วกัน วาร์ปกลับบ้าน <laughs> นี่เธอตกปลาแบบโหดเกินไปนะครับ ตกปลา ตกปลาบันไดนะครับ เอาเรื่องนะ <laughs> ไม่ใช่ประเด็น สาระของเราอะไรนักหนา โอ้โค้ดบอมตรงนั้นวะนี่ ให้ดู โว้โห มาแล้วครับ ปลาฉลามแมกมานะ นี่ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ ชอบไหม ชอบไหม ดู โอ้โห ตัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่ผมได้มาเมื่อสักครู่นี้นะ เมื่อสักครู่นี้เลย ไม่ใช่เมื่อสักครู่แหละ ผมตกทิ้งไว้นะ ได้มาสองตัวนะ สองตัว นี่ ได้มาสองตัว ตัวนี้นะครับ หกจุดแปดสาม โลนะ ก็จะขนาดประมาณนี้นะครับ ใหญ่กว่าสปีดโบ๊ทประมาณ แปด ลำได้นะ อีกตัวหนึ่งก็เป็น หกจุดเจ็ดเก้า โลนะ ซึ่งไม่ต่างกันมากนะ ขนาดและลำตัวของ อ่า ฉลามแมกมานะ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตังนะ มาดูตัง เดี๋ยวผมจะขายปลาที่ฟาร์มมาได้นะ ห้าแสนนะ ห้าแสน เมื่อเช้าผมขายได้ประมาณสักอีก สี่แสนนะ ก็ประมาณเกือบเกือบ หนึ่ง เอ็ม เลยนะครับ หนึ่งวัน ถ้าใช้เบ็ด อ่า เบ็ดสุดของมันนะตอนนี้ ก็ได้ประมาณสัก เก้าแสน กว่าๆได้นะครับ เออ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับสำหรับแมปโคฮานะโวคาโนนะ ที่จะฟาร์มนะ เพราะว่าปลามันเพิ่มมาไม่เยอะนะ มันเพิ่มมาแค่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวเขียวกับตัวแดงแค่นั้น ซึ่งตัวเขียวยังขายราคาได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ตัวเขียวเนี่ย อโลวาน่าเนี่ย ราคาดีอยู่ เพราะว่ามันเป็นปลาเขียวไงครับ แต่ว่ายังไม่เท่าพวกปลานี้นะ ซึ่งแมกมาช้าก็ตกได้แล้วนะ โอเค ยังเป็นแมปที่เหมาะสำหรับในการฟาร์มตังอยู่นะครับ สำหรับโคฮานะโวคาโนนะ โอเค เดี๋ยวภารกิจต่อไปก็คือ ฉลามนะ ฉลาม ไปหาฉลาม เราติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ Zerzis ไปแล้ว บายบาย ยาว